ตัวอย่างการปัดสูตรเพิ่ม 50 แบบฝึกหัดหน้าที่ 22 แถว B ข้อที่ 1 มองโจทย์เพิ่ม 36 มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักครอบครัวของ 6 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ เซต 0 ตอบ 50 ข้อที่ 2 มองโจทย์เพิ่ม 48 มองโจทย์เพิ่ม 3 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ มองโจทย์เพิ่ม 4 ข้างล่างไม่พอ มองไปข้างบน ปัดลงพร้อมกัน เซต 0 ตอบ 55 ข้อที่ 3 มองโจทย์เพิ่ม 22 มองโจทย์เพิ่ม 4 ข้างล่างไม่พอ มองไปข้างบน ปัดลงพร้อมกัน มองโจทย์เพิ่ม 7 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักครอบครัวของ 7 ออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต 0 ตอบ 33 ข้อที่ 4 มองโจทย์เพิ่ม 35 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักครอบครัวของ 9 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ เซต 0 ตอบ 52 ข้อที่ 5 มองโจทย์เพิ่ม 43 มองโจทย์เพิ่ม 6 มองโจทย์ลด 9 เซต 0 ตอบ 40 ข้อที่ 6 มองโจทย์เพิ่ม 44 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ มองโจทย์เพิ่ม 7 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต 0 ตอบ 60 ข้อที่ 7 มองโจทย์เพิ่ม 33 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์ลด 5 ข้างบนข้างล่างไม่พอ มองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซต 0 ตอบ 36 ข้อที่ 8 มองโจทย์เพิ่ม 46 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ มองโจทย์เพิ่ม 5 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต 0 ตอบ 60 ข้อที่ 9 มองโจทย์เพิ่ม 37 มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักครอบครัวของ 6 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ เซต 0 ตอบ 52 ข้อที่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 35 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักครอบครัวของ 9 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ เซต 0 ตอบ 50 ข้อที่ 11 มองโจทย์เพิ่ม 48 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ มองโจทย์ลด 3 ข้างล่างไม่พอ มองไปข้างบน ปัดขึ้นพร้อมกัน เซต 0 ตอบ 53 ข้อที่ 12 มองโจทย์เพิ่ม 49 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอ หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 แบบนี้ มองโจทย์ลด 5 เซต 0 ตอบ 53